ให้แสงธรรมนำชีวิตข้อคิดดีๆให้คุณเก็บไปคิด 1. คนตาบอดคบได้คนใจบอดคบไม่ได้หลวงปู่คูลปริรสุทธโธ 2. ทํทำบุญกับพระที่ไหนๆก็ต้องไม่ลืมพระที่บ้านพ่อแม่เรานี่แหละอย่ามองข้ามท่านไปหลวงปู่ดู พรหมปัญโย 3. บาทรัว่วเพราะสนิมกัดกร่อนฉันใดคนปล่อยให้กิเลสตัณหาตั้งบ้านเรือนอยู่ในใจได้ก็ต้องถูกเช่นนั้นเหมือนกันหลวงปู่จันทร์สิริจนโท 4. พ่อแม่นี่แหละเป็นอะไรทุกอย่างให้เรา,เป,เ,ราเป็นพระของเราเป็นพระพมของเราเป็นครูคนแรกของเรา เป็นผู้ที่เราควรเคารพกราบไหว้บูชาสักการะทุกข่ำเช้าปัญญานันทภิกูุ 5. ดูก่อนภิกษุทั้งหลายหากเธอหาคนที่ดีกว่าเธอหรือดีเสมอเธอคบไม่ได้แล้วไซเธอพึงท่องเที่ยวไปแต่เพียงลำพังผู้เดียวเสมือนหน่อแรกยังประเสริฐกว่าการครบคนพานเพราะการครบคนพาน ย่อมนำไปสูวิบัติโดยแท้พุทธดำรัส 6. ความชั่วทุกอย่างแม้ไม่มีใครเห็นก็ชั่วเพียงแต่จะชั่วเร็วหรือชั่วช้าหากมีคนเห็นก็ชั่วเร็วแต่หากยังไม่มีคนเห็นก็ชั่วช้าหลวงปู่จันสีจันททีโปโ 7. ไปเดือดร้อนอะไรกับคนนินทาใครนินทาเราไม่ได้ยิน ไม่สนใจก็สบายคนนินทานะเป็นยาชูกำลังที่เตือนตัวเองเขาติดีกว่าเขาชมจะได้รู้ตัวถ้าเราเป็นอย่างนั้นจะได้ปรับปรุงเราจะไปโกรธเขาทำไมถ้าไปโกรธเขาก็เรียกว่าเราแพ้ตัวเองหลวงปู่ท่อนยาณัทธโร 8. ถ้าขี้เกียจด,ด้วยโง่ด้วยจะปล่อยปลาไหลกี่ร้อยตัว ก็จะไม่มีทางไหลลื่นพระพยอมกัลยาโน 9. ขยันก็ให้ทำขี้เกียจก็ให้ทำถ้าวันไหนยังกินข้าวอยู่ก็ต้องทำวันไหนเลิกกินข้าวแล้วนั่นแหละจึงค่อยเลิกทำหลวงปูด่ดูพรหม,มปัญโย 10. ภูเขาถูกมนุษย์ทำลายลงมาได้แต่สันดานของคนเรา ที่นอนนิ่งอยู่ก้นบึง้งซึ่งไม่เหมือนกันย่อมขัดเกลาให้ดีเหมือนกันได้ยากหลวงปู่ทวดวัดช้างให้11เกิดมาทั้งทีต้องเอาดีให้ได้อยู่ในโลกทั้งทีจะต้องทำดีฝากไว้จะตายไปทั้งทีอย่าลืมเอาดีติดตัวไปหลวงปู่บุญกู้อนุวัฒโน 12. บ เราไม่ต้องคํำนึงถึงอดีตอนาคตอดีตล่วงไปแล้วดีก็มาแล้วชั่วก็มาแล้วอนาคตก็ยังไม่มาถึงทำปัจจุบันให้ดีอนาคตก็ต้องดีหลวงปู่ฟั่นอาจารโร13การทำบุญเป็นสิ่งที่ดีและพึงกระทำแต่ควรทำให้สมฐานะอย่าทำบุญด้วยความเชื่อที่ว่า ทำมากๆจะได้บุญมากจนกลายเป็นการทำบุญที่มีเท่าไหร่ก็ทำบุญหมดอันนี้ไม่ถูกพระพยอมกาลายาโน 14. คนเราทุกวันนี้ดีแต่ส่องกระจกด้านหน้าแต่เพียงด้านเดียวให้เอากระจกด้านหลังมาส่องเสียบ้างแล้วจะเห็นเองสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี 15. เรามีมือสองข้างวันหนึ่งวันหนึ่งก่อนที่จะยกขึ้นไหว้ใครต้องยกขึ้นไหว้พ่อแม่เราก่อนหลวงพ่อพุทธฐานิโย 16. จะตำหนิตีเตียนคนก็ต้องดูอย่าให้ตนมีข้อควรตำหนิตีเตียนอย่างเดียวกันมันจะย้อนกลับมาหาตนก่อนไปหาเขาท่านพุทธทาสพิขูส 17. ทุกอย่างแค่เพียงชั่วคราวนะ ไม่มีอะไรที่มาแล้วไม่ไปพระอาจารย์นวลจรรันทร์กิติปัญโย18การทำบาปไม่ว่าที่แจ้งที่รับมันเป็นบาปเสมอกันหมดทำที่แจ้งก็เป็นบาปทำที่รับก็เป็นบาปเพราะเราเป็นผู้ทำเองบาปเป็นของเราเองไม่ได้อยู่ในที่แจ้งหรือที่รับหลวงตามหาบัวยานสัมปัโน19 อย่าคิดว่าเราเป็นศูนย์กลางของโลกของจักรวาลทุกคนต้องคอยโอ๋คอยพนอหัดเป็นคนไม่สำคัญของโลกดูบ้างไม่แบกก็ไม่หนักยึดมากทุกมากยึดน้อยทุกน้อยไม่ยึดก็ไม่ทุกธรรมะอินเทรนยี่สินกสองหัวยากที่จะเลือกเอาสักหัวเลยไม่ครบทั้งสองหัวนั้นเป็นการถูกต้องแล้ว ท่านพุทธทาติพิคุปัญหาสี่ข้อที่พระพุทธเจ้าทรงถามสำหรับในวันนี้ก็จะขอแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทให้พยายามใคร่ครวญถึงความตายเป็นสำคัญเรื่องความตายนี้ก็ดีการควบคุมอารมณ์จิตให้ปราศจากความฟุ้งซ้านก็ดีควรจะทำให้เป็นปกติถ้าวันใดเราเผลอจากการควบคุมอารมณ์จิต ให้ระง,งับจากความฟุง้งซ่านก็ดีวันใดถ้าเราเผลอไปลืมนึกถึงความตายก็ดีก็จงประนามตนเองว่าเรานี้เหลวเต็มที่แล้วเพราะว่าองค์สมเด็จพระปฏิบแก้วสอนตามความเป็นจริงทางนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านทั้งหลายจะพิจารณาเห็นได้ว่าคนและสัตว์ทุกอย่างทั้งคนและสัตว์ที่เกิดมาตายให้เราดูเป็นตัวอย่างและในเรื่องความตายนี้ ไม่จะเป็นต้องศึกษารายละเอียดเห็นกันอยู่ทุกคนเพราะว่าคนส่วนใหญ่ลืมไปคิดไปว่าตัวเองจะตายเคยไปงานศพชาวบ้านแต่ไม่ได้เคยคิดว่าเราจะเป็นศพอย่างชาวบ้านที่เขาตายกันนี่เราประมาทกันอย่างนี้องค์สมเด็จพระชินสีจึงได้แนะนำว่าจงนึกถึงความตายเป็นอารมณ์อย่าประมาทในชีวิตคิดว่าเราจะไม่ตายนี่เป็นความคิดผิด เรื่องนึกถึงความตายเป็นอารมณ์นี่เป็นความดีเป็นปัจจัยสําคัญให้เข้าถึงความเป็นพระโสดาบันได้ง่ายจะยกตัวอย่างบุคคลที่มีความเคารพในองค์สมเด็จพระจอมไตรแล้วก็มีความเคารพในคําสั่งและคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระจอมไตรหรือพระพุทธเจ้าองค์เดียวกันนั่นก็คือเปสกาลีทิดาเปสกาลีทิดานี่เคยอยู่ในเมืองอาราวี วันหนึ่งองค์สมเด็จพระชินสีทรงประทับสำราญอริยบทอยู่ในพระคันทก,กุติวิหารในตอนเช้าองค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงสเสด็จไปแต่พระองค์เดียวไม่มีใครติดตามเข้าสู่เขตเมืองอาราวีองค์สมเด็จพระชินสีถือต่อไม้เป็นธรรมะที่ประทับประทับยับยั้งอยู่ตรงนั้นชาวบ้านได้ฟังข่าวก็ได้มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า นำพัตตาหารมาถวายขณะนั้นเปสการีทิดาคือลูกสาวของนายช่างหูเปสการีแปลว่าช่างหูทิดาแปลว่าลูกสาวทราบข่าวก็ไปเฝ้าพ,พระพุทธเจ้าเมื่อเข้าไปถวายอาหารแด่องค์สมเด็จพระพุทธเจ้าเสร็จหลังจากนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ส่งเทศนาแบบสั้นๆว่าท่านทั้งหลายจงอย่าประมาทในชีวิต เพราะว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ว่าความตายเป็นของเที่ยงขอทุกท่านจงคิดไว้เสมอว่าอย่างไรก็ดีเราก็ต้องตายแน่สำหรับเวลากำหนดการตายของเราไม่มีแน่นอนเพราะความตายไม่มีนิมิตเครื่องหมายท่านทั้งหลายจงประกอบความดีเข้าไว้ถ้าใครสร้างความชั่วแล้วจะไปถึงอบายภูมิมีนรกเป็นต้นเกิดมาเป็นคน ก็จะมีแต่ความเร่าร้อนมีแต่ความลำบากแต่ถ้าคนใดสร้างความดีคิดถึงความตายไม่ประมาทในชีวิตคิดไว้เสมอว่าเราต้องตายแน่จงอย่าคิดว่าวันพรุ่งนี้หรือเดือนหน้าวีหน้าเดือนโน้นเราจึงจะตายคิดไว้เสมอว่าวันนี้เราจะตายแล้วก็สร้างความดีเข้าไว้ความดีจะส่งผลให้ท่านมีความสุขทั้งในปัจจุบัน และสัะพพยภพและเมื่อองค์สมเด็จพระนราศพพูดเท่านี้องค์สมเด็จพระมหามุนีก็เสด็จกลับเมื่อพระพุทธเจ้าไปแล้วเทศเทียมพระพุทธเจ้าสอนก็ตามพระพุทธเจ้าไปด้วยคือไม่ตามชาวบ้านไปที่บ้านตามพระพุทธเจ้ากลับวิหารคือชาวบ้านไม่สนใจทว่าสาวน้อยกรายใจหรือเปสการีทิดาเธอสนใจในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นเหตุให้ทุกวันทุกคืนเธอนึกถึงวงหน้าขององค์สมเด็จพระบรมโลกาเชษว่ามีดวงหน้าสวยงามคล้ายกับดวงจันทร์และพระสุรเสียงขององค์สมเด็จพระพักควันก็แจ่มสายไผเลาะลีลาเห็นการแสดงพระธรรมเทศนานี้ก็น่าฟังเป็นที่น่าชื่นใจเธอจําจไว้ได้ว่าองค์สมเด็จพระบรมศา,ศาสดาพระองค์ทรงสอนว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยง แต่ความตายเป็นของเที่ยงท่านทั้งหลายจงอยับประมาทในชีวิตจงคิดแต่สร้างความดีไว้เสมอแล้วเธอก็ทำความดีทุกอย่างตามที่บิดามารดาและองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแนะนำการแนะนำในคราวนั้นก็มีศีลห้าเป็นสำคัญเธอนึกถึงพระพุทธเจ้าทุกวันจัดเป็นพุทธานุสติกรรมฐานแบบที่เราภาวนาว่าพุทโธเธอนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ จัดเป็นมรณานุสติกรรมฐานเธอไม่ประมาทในการประกอบกุศลกรรมสร้างสิ่งที่เป็นมงคลไว้ตลอดชีวิตที่ว่ามีสิทธิ์เข้าถึงธรรมไม่สงสัยในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่ออารมณ์จิตของเธอดีอย่างนี้มีอารมณ์ผ่องใสทั้งวันนึกถึงความตายแต่ก็ไม่เศร้าหมองคิดว่าเวลานี้แม่ของเราก็ตายไปแล้วเหลือแต่พ่อสักวันหนึ่งพ่อก็ดี เราก็ดีก็ต้องตายแต่ก่อนที่เราจะตายเราเป็นคนก็ควรจะเป็นคนดีเวลาเป็นผีควรจะเป็นผีที่ดีคือผีที่มีความสุขไม่ใช่ผีในอบายภูมิเธอคิดอย่างนี้จนเป็นเอกคตารมทุกวันนึกถึงความตายทุกวันนึกถึงวงพักขององค์สมเด็จพระจอมไตรทุกวันคิดถึงพระสุรเสียงขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่ได้ตัดขึ้นจับใจจนเป็นเอกอคตารมเวลานั้นวันที่พระพุทธเจ้าเทศนาครั้งแรกเธอมีอายุได้16ปีต่อมาเมื่อเธออายุย่างเข้า19ปีองค์สมเด็จพระชินสีทรงตรวจสอบอุปนิสัยของสัตว์โลกในเวลาเช้ามืดเห็นนางตกในข่ายของยานก็ตกใจว่านี่เรื่องอะไรก็ทรงทราบด้วยอำนาจของยานว่าในสายวันนี้กุลสตรีคนนี้ ก็จะถึงแก่ความตายด้วยอุบัติเหตุองค์สมเด็จพระมรมโลกเชษจึงได้พิจารณาว่าถ้าเราจะไม่ช่วยเธอเธอจะมีคติที่แน่นอนไหมองค์สมเด็จพระตอมไตส่งได้ทราบว่าถ้าเราไม่ช่วยเธอเธอมีคติไม่แน่นอนคําว่าคติปแปลว่าการไปแน่นอนหรือไม่แน่นอนก็หมายความว่าถ้าแน่นอนก็ไม่ไปทุกติ ไม่ไปเกิดเป็นสัตว์นรกไม่ไปเกิดเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานต้องเกิดเป็นคนเป็นเทวดาหรือเป็นพรหมไปนิพพานอย่างนี้เชื่อว่ามีคติแน่นอนองค์สมเด็จพระจินวรจึงมาคิดว่าถ้าเราจะช่วยเธอเธอจะมีคติที่แน่นอนไหมก็สงทสาบว่าถ้าทรงจะมีคติแน่นอนและพิจารณาต่อไปว่าช่วยเธอยังไง จึงจะมีคติที่แน่นอนองค์สมเด็จพระเินาวารก็ทรงทราบว่าถ้าเราถามปัญหาเธอสี่ข้อเธอตอบให้เราสาธุการรับรองพอจบคาถาสี่ข้อเธอก็จะได้บรรลุพระโสดาบันการตายคราวนั้นของเธอก็จะไปสู่สวรรค์ชั้นดุสิตเป็นที่อยู่อันบรมสุขฉะนั้นในตอนเช้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าไม่ชวนใครไปแต่องค์เดียวนั่งอยู่ที่เดิม หลังจากนั้นแล้วคนมาเฝ้าขอเล่าลัดลัดลูกสาวของนายช่างหูทํางานเสร็จก็ตัดสินใจมาเฝ้าพระพุทธเจ้าก่อนองค์สมเด็จพระชินวรจึงได้ทรงมองดูหน้าเธอเมื่อสบตากันเธอก็ทรงทราบว่าองค์สมเด็จพระควันต้องการให้เข้าไปไกลรเธอเข้าไปแล้วองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้ถามปัญหาสี่ข้อพระองค์ถามว่าเธอมาจากไหน เธอตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าค่ะพระองค์ถามว่าเธอจะไปไหนเธอตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าค่ะพระองค์ถามว่าเธอไม่ทราบหรือเธอตอบว่าทราบพระเจ้าค่ะพระองค์ทรงถามว่าเธอทราบหรือเธอก็ตอบว่าไม่ทราบพระเจ้าค่ะปัญหาในสีข้อนี้คือข้อที่หนึ่งทรงถามว่าเธอมาจากไหนเธอตอบว่า ตาใที่องค์สมเด็จพระจอมไตถามว่าเมื่อก่อนจะเกิดมาแต่ไหนเธอไม่ทราบข้อที่สองทรงถามว่าเธอจะไปไหนเธอตอบว่าตายแล้วไปไหนหม่อมฉันไม่ทราบข้อที่สาทรงถามว่าเธอไม่ทราบหรือเธอตอบว่าทราบว่ายังไงยังไงก็ต้องตายพระเจ้าค่ะข้อที่สี่ทรงถามว่าเธอทราบหรือเธอก็ตอบว่าไม่ทราบก็เพราะว่าความตายเวลาเช้า เวลาสายเวลาบ่ายเวลาเที่ยงก็ไม่ทราบพระเจ้าค่าและไม่ทราบอาการตายแต่ยังไงยังไงก็ตายแน่พระพุทธเจ้าก็รับรองด้วยการสาธุการจึงถามเพียงเท่านี้ความมั่นใจของเธอทําให้เป็นพระโสดาบันแต่ความจริงในตอนต้นนั้นเธอเข้าถึงพระโสดาปฏิมัค์อยู่แล้วคือข้อที่หนึ่งนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ไม่ประมาทในชีวิตในข้อที่ว่า สักกายทิฏฐิเธอเข้าถึงแล้วในเบื้องต้นข้อที่สองเธอนึกถึงองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสามมาสัมพุทธเจ้าอยู่ทุกวันจัดว่าเป็นพุทธานุสติกรรมฐานข้อที่สเนึกถึงพระธรรมคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระชินนวรทรงสอนไว้เสมอว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงเธอทั้งหลายจงอยาบประมาทในชีวิตข้อที่สทํทำใด ที่องค์สมเด็จพระธรรมสามิสอนมีศีลห้าเป็นต้นที่องค์สมเด็จพระทศพลสอนไว้เธอจําได้ทุกอย่างและปฏิบัติทุกอย่างอย่างนี้ถ้าจะกล่าวกันไปก็เชื่อว่าเธอเป็นโสดาปฏิมัศแล้วแต่ว่าอารมณ์จิตยังไม่มั่นคงต่อมาเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จมาสนับสนุนอีกวาระหนึ่งเธอมีความมั่นคงในความรู้สึกจิตมีความมั่นคงในคุณพระรัตนตรไร มั่นในความตายคิดว่าเมื่อไรก็เชิญมันตายแน่มั่นในศีลที่เธอรักษาแล้วก็มีศรัทธาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและในพระธรรมคําสั่งสอนอย่างนี้แหละบรรดาท่านทั้งหลายองค์สมเด็จพระจินวรกล่าวว่าท่านผู้นั้นเป็นพระโสดาบันเป็นอันว่าท่านพุทธบริษัททุกท่านการเวลาที่เราจะแนะนํากันวันนี้ก็รู้สึกว่าจะหมดเวลาเสียแล้ว เท่าที่พูดมาแล้วนี้ทั้งหมดเป็นปฏิปทาที่เราจะปฏิบัติให้เข้าถึงความเป็นพระโสดาบันท่านทั้งหลายมีความรู้สึกว่ายากไหมถ้ายากก็ค่อยคคิดค่อยๆ่อยทำไปดูตัวอย่างเปสการีทิดาเป็นตัวอย่างว่าเขามีความรู้สึกอย่างไรท่านจึงกล่าวว่าเธอเป็นพระโสดาบันย้อนหลังไปนิดเธอนึกถึงความตายเป็นอารมณ์ไม่ประมาทในชีวิตแล้วการต่อไป เธอนึกถึงวงพระพักของพระจอมไตรบรมศาสดาคือมีความเคอรพในพระพุทธเจ้านึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นธรรมดาเป็นเอกคตารมณ์อารมณ์อันทรงตัวแล้วเธอก็ปฏิบัติตามกระแสพระทธธรเทศนาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสั่งสอนมีปฏิบัติศีลอย่างเข่งครัดเป็นต้นอย่างนี้องค์สมเด็จพระทศพลยอมรับนับถือว่าเธอเป็นพระโสดาบัน เข้าใจว่าท่านทั้งหลายผู้รับฟังคําสอนก็จะเห็นว่าคําสอนขององค์สมเด็จพระเจนวรวรในตอนนี้เป็นของไม่หนักแล้วก็เป็นของไม่ยากสําหรับบรรดาพุทธบริษัทสําหรับวันนี้ก็หมดเวลาเสียแล้วขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายทรงอารมณ์ให้เป็นสมาธิจะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้จะนอนก็ได้ให้จิตทรงอารมณ์ตามคําสั่งและคําสอนที่กล่าวมาแล้ว ตั้งแต่ต้นจนอวสานชอบใจตรงไหนก็ทำตรงนั้นให้ทรงตัวและผลที่ท่านทั้งหลายจะพึงได้นั่นก็คือความเป็นพระโสดาบันและต่อจากนี้ต่อไปขอบรรดาพุทธบริษัททั้งหลายจงพยายามทรงอารมณ์และตั้งไว้ในความดีตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้เวลาที่ท่านพึงปรารถนา